สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ ก็กลับมาพบกับท่านเหมือนเดิมเหมือนเคย ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ได้ไม่ป่วยก็ไม่หยุดไม่อะไรไปไหนนอกจาก โดน โดนลอยแพครับคราวที่แล้วโดนมาสักห้าวัน มีมิจฉาชีพ เข้ามาแฮ็กรายการข่าวทะลุไมค์โอ้โหนอนไม่หลับอยู่ห้าวัน ก็ไปอาศัยรายการ บุญรวีตีข่าวบ่ายๆ ก็ขอบพระคุณนะครับที่ท่านเข้าไปชม เพื่อไม่ให้ผิดหวังกดกระดิ่งกดติดตามกด ซับสไครบ์อะไรไว้นะแล้วก็แชร์แชร์แชร์ไป วันนี้วันเสาร์แล้ว ว่าจะคุยสบายๆที่จริงมันก็ไม่สบายแหละครับวันเสาร์ ก็ผมมีหน้าที่ที่จะต้องมา นั่งจุ่มปุกอย่างนี้ วันเสาร์วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้แรมหกค่ำเดือนอ้ายปีฉลูก็เป็นธรรมเนียมนะครับ เป็นธรรมเนียมใกล้ปีใหม่ไปแล้วใกล้มีใหม่แล้ววันนี้เป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวคริสต์และพี่น้องทุกท่าน ที่เป็นชาวโลกที่เป็นพี่น้องร่วมโลก ผมก็ต้องกล่าวคำว่า Merry Christmas Merry Christmas และก็ Merry Christmas สำหรับพี่น้อง ทุกท่านที่รับชมรายการข่าวทะลุไมค์อยู่ทั่วโลก มีคนไทยและก็ครอบครัวคนไทยที่ไปสร้างครอบครัวได้สามีเป็นฝรั่ง ได้สามีเป็นชาวต่างชาติที่เป็นแฟนรายการ เป็นแฟนคลับของผมทั่วโลกนะครับก็ขอบพระคุณจริงๆ ที่ติดตามชมกันไม่ว่าจะอยู่ในญี่ปุ่นในออสเตรเลียในนิวซีแลนด์ในยุโรป และก็ในสหรัฐอเมริกาและในหลายประเทศในแอฟริกาบางประเทศนึกไม่ถึงอะ นึกไม่ถึงว่าเขาจะชมรายการ ข่าวทะลุไมค์ในกัมพูชาในเวียดนามใน ในเมียนมาในสิงคโปร์ในมาเลเซียและพี่น้อง ชาวสปป.ลาวเยอะที่สุด แทบไม่น่าเชื่อครับแฟนรายการบุญรวีเยอะที่สุด มีหลายท่านนะครับติดต่อมาอยากจะ เป็นเอเย่นผลิตภัณฑ์ เบต้ากลูแคนก็หลังจากปีใหม่นะครับผมก็จะไปขยายกิจการที่นั่นหลังจากส่งออกต่างประเทศหลายแห่ง ก็พยายามนะครับที่จะช่วยกันกำลีกำไรก็นิดหน่อยแหละครับก็อยากจะบอกกับท่านว่า มาร่วมกันนะครับมาร่วมกันเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาสร้างพรรคการเมืองหรอกครับ ไม่จำเป็นจริงๆแต่ที่มันจำเป็นก็คือว่า ก็อย่างที่เราเห็นผมขอพูดอย่างเปิดใจ พี่น้องประชาชนที่เข้ามาชมผมเนี่ยประมาณปีหนึ่ง ปีหนึ่งนะครับมียอดวิวประมาณสักห้าสิบล้าน ห้าสิบล้าน ท่านนะครับเป็นคนจุดแสงสว่างให้กับผม ผมจะเป็นดาวฤกษ์ได้เพราะท่านเป็นคนให้แสงสว่างกับตัวผมเอง ถ้าผมไม่มีแสงสว่างผมคงมาทำพรรคการเมืองไม่ได้ หลายคนบอกเฮ้ยทำไมไปไม่ไปอยู่พรรคนู้นไม่ไปอยู่พรรคนี้ไม่ไปอยู่พรรคนั้น ถ้าไปอยู่ที่นั่นผมดับสนิทครับ ดับสนิท เอาไปไปอาศัยแสงสว่างหัวหน้าพรรคเขาไปอยู่เพื่อไทยอาศัยแสงสว่างดอกเตอร์ทักษิณ นะไปอยู่กับลุงอาศัยแสงสว่างของลุง แล้วก็ไปอาศัยพรรคไหนไม่ใช่เขาไม่ดีเลยครับ แต่ผมคิดว่าผมจะนำพาได้ นำพาพรรคการเมืองที่ชื่อว่ารวมใจไทย รวมใจไทย มันเป็นพรรคชื่อเก่าครับ เป็นพรรคชื่อเก่าซึ่งเขาหมดอายุไปเขาก็ไปขอจัดตั้งก็ต้องใช้ขบวนการจะสำเร็จไม่สำเร็จผมก็ยังไม่ทราบ ก็ต้องสารภาพกับท่านตรงๆก็วางแผนว่าวันที่ยี่สิบสามวันอาทิตย์ ก็จะเปิดประชุมใหญ่กัน แล้วก็หลังจากนั้นก็รวบรวมผู้ร่วม อุดมการณ์ผู้ร่วมอุดมการณ์ซึ่งต้องใช้ประมาณห้าร้อยคนที่ท่านจะมาร่วมกันสร้างพรรคใครบ้างล่ะครับก็ท่านทั้งหลายแหละ ผมก็เลยบอกกับท่านว่า ถ้าท่านเมตตาอยากจะร่วมกัน ไม่อยากใช้คำว่าเมตตาครับมาร่วมอุดมการณ์กัน ผมไม่เลียอะไรท่านหรอกครับแต่อย่างน้อย ผมก็จะขอจากเบต้ากลูแคนเขา ใครที่สั่งซื้อมาขวดหนึ่งเนี่ยก็จะขอเขาขวดละห้าร้อยบาทเพื่อร่วมให้มันได้หนึ่งล้านบาทไปวางกับกกต.เราทำการเมืองอย่างนี้หลายคนเห็นว่าผมพูดอย่างเนี้ย ก็วิ่งเข้ามาหาว่าจ่ายผมเท่าไหร่ผมจะลงที่นู่นจ่ายนี่เท่าไหร่ผมบอกว่า ประตูอยู่ข้างหน้าออกไป ไม่ใช่พูดด้วยความหยิ่งยโสครับ แต่การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของการเสียสละ ทุกคนมาร่วมอุดมการณ์ ไม่ใช่มาเอาสตางค์ ไม่ใช่มาเอาเงินไปซื้อเสียงไม่มีทางครับ จะทำไปอย่างเงี้ยหลายคนเอ้ยไอ้บุญรวีมึงไม่ซื้อเสียงมึงมึงไม่มีทางที่จะได้สสบอกเออกูจะลองทำไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ถ้าจะเอากันอย่างนี้บ้านเมืองขายไปเลยครับ ขายไปเลย แล้วจะรู้ว่า นรกมันมีจริง มันจะต้องตัดใจอย่างนี้ หลายคนเขาบอกมันต้องเอาให้ได้สสต้องเพื่อเป็นรัฐมนตรีเพื่อจะไปสร้างบ้านตรงนี้คุณทำอย่างนี้เนี่ย มันเดินทางซึ่งพาชาติบ้านเมืองไปสู่นรกครับ ผมไม่ใช่บอกผมดีที่สุด ที่ผมจำเป็นต้องมาทำพรรคการเมืองอย่างนี้เนี่ยเพราะอะไร ไม่ใช่ท้าทายแต่ว่าต้องการจะมารับใช้พี่น้องทั้งหลาย ผมเป็นดาวฤกษ์หรือเป็นหรือไม่เป็นไม่รู้แต่พี่น้องทั้งหลายเป็นคนจุดไฟส่องสว่างให้ผมเป็นดาวฤกษ์ เมื่อเราเป็นดาวฤกษ์ เมื่อท่านตั้งให้ผมเป็นดาวฤกษ์ท่านจุดไฟให้ผมเป็นดาวฤกษ์ท่านก็อย่าทิ้งผม ก็มาช่วยกันใครที่พอมีได้พอมีกิน มาร่วมกันสร้างพรรคการเมืองผมจะเดินในแนวทางประชาชนที่เขาเรียกว่า mass party คือพรรคของประชาชนไง มันจะได้หนึ่งคนสองคนสามคนห้าคนอะไรก็แล้วแต่ก็คือการเริ่มต้น ไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างน้อย มันก็ยังมีหมาเฝ้าบ้าน อย่างน้อยก็ยังมีไอ้บุญรวีไปช่วยเห่าให้ นี่คือจุดมุ่งหมายปลายทาง ฉะนั้นขั้นตอนต่างๆก็คือคิดไว้ว่าเดือนหน้าเนี่ย ก็จะเริ่มประชุมใหญ่ ห้าร้อยคนกำลังทยอยเข้ามา พี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ที่ผมจะ จัดการประชุมที่โคราชก็ต้องขอแรงกันถ้ารักกันจริง และก็หลังจากนั้นก็รวบรวมห้าร้อยคนไปให้กกต.เขาตรวจสอบว่าไม่เป็นสมาชิกซ้ำกันที่ไหนมาร่วมกันก่อตั้ง พอครบห้าร้อยคน นะผมก็รวบรวมกับสมัครพรรคพวก นะคนละร้อยบาทสองบาทสองร้อยบาทห้าร้อยบาทหมื่นบาทห้าพันบาทสองหมื่นบาทห้าหมื่นบาทมาวาง ประกันกกตหนึ่งล้านบาท เสร็จแล้ว ก็ได้เป็นพรรคการเมือง ถามว่าจะทันหรือมันจะยุบสภาอยู่แล้ว ผมก็บอกถ้ายุบสภาเขาช่วยไม่ได้ก็เลิกกันไป แต่ถ้าพระสยามเทวาธิราชให้ผมได้เกิดมันทัน ก็โอเคก็ดำเนินการต่อกราบเรียนท่านเท่านี้นะครับสำหรับการดำเนินการพรรค รวมใจไทย ทีนี้เนี่ยผมเห็นข่าวนี้เข้า นาบอนอดข้าวสู้โรงไฟฟ้าประท้วงข้ามปีที่หน้าทำเนียบ คือไอ้โรงไฟฟ้าขยะนาบอนอยู่นครศรีธรรมราชนะครับโรงไฟฟ้าขยะเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วใน ในในในหาดใหญ่ แล้วก็ไม่รักษาภูมิทัศน์เรื่องของมลภาวะเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าหลายอย่างทำให้พี่น้องเดือดร้อน กลิ่นเหม็น ไปสร้างโรงไฟฟ้าเรื่องนี้ มันกำลังจะเกิดที่บ้านผมที่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา มีพี่น้องประชาชนเขาต่อสู้กันเยอะครับเขาบอกเขาไม่เอาผมก็ ผมก็บอกว่าผมก็ไม่เอาก็ไปร่วมต่อสู้กับเขา นะปรากฏว่าพอถึงวันเลือกตั้ง ทั้งตำบลเขาเอาหมดครับเขาไปเลือกคนเก่าที่สร้างโรงไฟฟ้าที่มีความคิดจะจะจะไปทำโรงไฟฟ้า ก็ชนะการเลือกตั้งไป เมื่อเขาเอานั่นคือมติประชาชน เมื่อประชาชนแห่แหนลงคะแนนให้เขาก็เชิญตามสบาย แต่นาบอนเนี่ยเขาจะอดข้าวประท้วงครับนี่รุนแรงขนาดนี้นะ ฉะนั้น ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาครับผมบอกเท่านี้ก็แล้วกัน ทีนี้ที่น่าเป็นห่วงเรื่องใหญ่วันนี้ พี่น้องประชาชนก่อนจะเข้าเรื่องนะผมขอเวลานิดนึง เรื่องใหญ่วันนี้ก็คือเรื่องไอโอมิครอน อย่าไปบอกมันโรคกระจอกนะครับ ไอ้หนุ่มยิวที่ติดโอมิครอนเนี่ย ทำให้ห้าจังหวัดผวานะฮะ ตอนนี้รัฐบาลเขาเร่งหากลุ่มเสี่ยง ห้าห้าหากลุ่มเสี่ยงไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มยิวเนี่ยตำรวจเขาแจ้งข้อหาเพิ่มฝืนคำสั่ง ส่วนเชียงใหม่นี่วุ่นเลยครับคลัสเตอร์นักศึกษา สาธารณสุขก็จะทำบุญอุทิศเหยื่อโควิดเอาทำซะทำซะ นะตายตั้งเท่าไหร่แล้ว <laughs> ร่วมหมื่นคนนะครับที่ผ่านมาไม่มีใครพูดถึงอะ ไม่มีใครพูดถึงไอ้ความบกพร่องของรัฐบาลชุดนี้ ที่ทำให้คนตายเพราะโควิด วัคซีนมันไม่มีไงเต็มแขนมึงบอกว่าเต็มแขนแล้วผลสุดท้ายไม่มี มันเริ่มจะมามีหนาแน่นกันทีหลังเนี่ย หลังจากตายกันไปเยอะแยะแล้วพ่อพ่อตายแม่ตายบางคนตายทั้งครอบครัว พ่อแม่พี่น้องอยู่กันห้าคนมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง ป่วยกันหมดครับ ไอ้น้องคนสุดท้องก็ป่วยผลสุดท้ายตายทั้งบ้านเกือบทั้งบ้านเหลือคนเดียว มันเป็นเรื่องที่สะท้อนหัวใจผมมันเป็นเรื่องที่มีความรู้สึก ใครที่ตามรายการผมแต่แรกเนี่ย มันจะเห็นนี่คือความบกพร่องของรัฐบาล ยื่นฟ้องไปแล้วห้าแสนกว่าชื่อคุณหญิงสุดารัตน์นำทีมยื่นฟ้องไปแล้ว เสร็จแล้ววันนี้ยังเงียบอยู่ ยังยังเงียบอยู่ ว่าประยุทธ์เนี่ยคุณอย่าอยู่เลยอยู่ไม่ได้แล้วเปิดทางให้คนอื่นเขาทำงานทำหน้าที่เถอะ สงสารประชาชนเถอะ ไปกันใหญ่แล้ว สงสารประชาชนรอบบ้านรอบเมืองรอบ รอบประเทศเรานี่เขาไม่ได้ happy ไม่ได้มีความสุขอะไรกับคนไทยเขาเห็นคนไทยทุกข์เขาก็ทุกข์ พี่น้องจากกัมพูชาจากสปป.ลาวหรือจากที่ไหนเขาก็เห็นคนไทยมีความทุกข์ ความทุกข์หลายอย่างศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทยที่ผมบอก มันไม่มีแล้วในสายตาชาวโลก ตามรัฐบาลของคุณประยุทธ์ ไปแข่งกีฬาท่านก็รู้อยู่แข่งแล้วแต่ก่อนเนี่ยเราชักธงขึ้นเสาได้ว่าเฮ้ยนี่คนไทยชนะเว้ยคนไทยชนะนี่คือ แผ่นดินไทยนี่คนไทย นะชนะฟุตบอลชนะกีฬายกน้ำหนักชนะกีฬาวิ่ง ชักธงไทยขึ้นเสาครับสามสีของคนไทยสามสีของธงไทย คือสีแดงชาติ สีแดงคือชาติสีขาวศาสนาและสีน้ำเงินคือสถาบันพระมหากษัตริย์เราถูกเชิดชูขึ้นบนยอดเสา แต่วันนี้ไม่มีครับมันไม่มีพี่น้อง แล้วจะให้ผมมีความรู้สึกยังไง ผมถามคุณประยุทธ์คุณมีความรู้สึกบ้างไหม ผมถามพลเอกประวิตรคุณมีความรู้สึกบ้างไหม ทำไมคุณไม่พูดอะไรสักอย่างหนึ่งให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจได้ชื่นใจ ก็อีกแค่กฎหมาย กฎหมายที่คุณจะแก้กฎหมายสารพิษแต่คุณเอาความเจริญรุ่งเรืองของตำแหน่งอำนาจคุณเป็นตัวตั้ง กลัวที่จะถูก กลัวที่จะถูกคว่ำกลางสภาด้วยกฎหมายฉบับนี้มันคุ้มกันไหมล่ะ มันคุ้มไหมนี่คือความเสียสละหรือความเห็นแก่ตัววะ ผมพูดด้วยความจริงใจด้วยเลือดความเป็นไทย นี่คือความคิด ท่านจะคิดเหมือนผมหรือเปล่าไม่ทราบแต่ไอ้คนทำรายการอย่างผมผมคิดอย่างนี้ครับพี่น้องครับ มันน่าช้ำใจครับ เอ่อ ตรวจผลซ้ำนักท่องเที่ยวยิวเป็นลบนะครับ ก็ หนุ่มยิวโอมิครอนห้าจังหวัดผวา เดลีนิวบอกว่าช็อกติดเชื้อโอมิครอนหนุ่มอิสราเอลตรวจเจอตอนเข้าไทยอุดช่องโหว่ฟันโรงแรมละหลวมทั่วโลกระส่ำ ทั่วโลกระส่ำหกร้อยประเทศเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แล้วไทยคุณจะเอาอยู่เลยครับ ทั่วโลกเอาไม่อยู่แล้วไทยเอาอยู่เลยครับ ฉะนั้นผมบอกว่าเพื่อปลอบใจตัวเอง เอาไงอะ หันซ้ายหันขวา อ่ะฉีดวัคซีน สองเข็มไม่พอ บูสสามเข็มสามเข็มสี่เข็มห้ามันจะไปเรื่อยเลยผมบอกเฮ้ยหันเข้าแพทย์ทางเลือกก็ดีไปนี่ เบต้ากลูแคนครับ เบต้ากลูแคนศูนย์สุขภาพเบต้าวันหมายเลขข้างข้างล่างที่ผม add ไลน์เข้าไปสั่งซื้ออย่างน้อยหนึ่งขวดท่านช่วย ช่วยกันสร้างพรรคการเมืองที่ชื่อว่ารวมใจไทยผมจะ สละเงินตรงนั้น นะขวดละห้าร้อยบาท เพื่อสะสมให้ได้หนึ่งล้าน แล้วเอาไปประเคนให้กกตเขาเพราะระเบียบมันเป็นอย่างนั้นต้องวางเงินหนึ่งล้าน ยังไม่มีสตังค์นี่พูดตรงๆยังไม่มีสตังค์แต่มันจำเป็นต้องทำด้วยเลือดของความเป็นไทยเลือดของความที่ ไม่ได้เลือดอยากจะอยากจะอยากจะอะไร อยากจะได้ดีหรืออยากจะ เสวยตำแหน่งหรือหาเหวอะไรนี่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้น คิดแต่ว่าอยากจะทำพรรคการเมืองที่เป็นตัวอย่างเป็นแมสปาร์ตี้เป็นพรรคของทุกคน คิดอย่างนี้จะสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ มันอยู่ที่ทุกท่านที่เป็นแฟนคลับผมและคนที่เห็นเจตนาดีของผมว่าอยากจะเห็นพรรคที่มันแตกต่างจากพรรคทั้งหลายที่เกิดขึ้นในบ้านนั้น ในบ้านเมืองนี้ แตกต่างยังไงพรรคคนอื่นเขามีเงินมา เขาเป็นรัฐบาล นะ เขามีคนละครึ่งเขามีคนละเสี้ยว นะเขามีปากถุงมีนู่นมีนี่มารวมไว้ถึงเวลาเฮ้ยมาอยู่กับกูสิเอาเอาไปยี่สิบล้านเฮ้ยเอาไปยี่สิบล้านอ๋องูเห่าเลยเอาเอาไปห้าสิบล้าน ถ้าบ้านเมืองเป็นอย่างนี้จะอยู่ยังไง หกเร่เสียราชการทุจริตช่อละบ้านบางหลวง มันพังชิบหายหมด ฉะนั้น ผมบอกแล้วไง ทำการเมืองต้องเสียสละอายุป่านนี้แล้วจะเป็นลุงเขาแล้วก็ต้องเสียสละ ต้องเสียสละ เสียสละรายได้ส่วนตัว เบต้ากลูแคนขวดละห้าร้อยบาทเอาวางลงวางลงวางลงไม่ต้องมาบริจาคที่ไหนช่วยผมซื้อของพอแล้ว ช่วยผมซื้อของแล้วไอ้เงินเนี่ย ส่วนหนึ่งที่มีกำไรสักห้าร้อยบาทนี่อดกินข้าว อดกินข้าวคือตัวผมเองเนี่ยนิสัยใจคอ ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่เด็กแล้วไปไหนก็ห่อข้าวไปกินนี่พูดตรงๆผมไปเมืองนอกติดอาหารไทย ไปอยู่นานๆ ไปถึงเข้าที่พักไปไหนนั่งแท็กซี่ไปไชน่าทาวน์ไปซื้ออะไรไปซื้อหม้อข้าวเล็กๆซื้อข้าวสารมาซื้ออาหารแห้งมาว่ามาเตรียมไว้ไว้ไว้หุงกินโรงแรมมันจะมีห้องครัวมันจะมีครัวในห้อง นี่นี่เป็นเป็นผมไม่อยากเล่าให้ฟังเล่าแล้วอายว่าเฮ้ยมึงไปต่างประเทศ <coughs> แล้วมันต้องหุงข้าวกินมันติดนิสัย วันก่อนไปแวนคูเวอร์ในแคนาดา ก็คนเดียวไปธุระ เสร็จแล้วก็มองหาร้านอาหารไทยก็ไปก็เผอิญก็คุยกันถูกคอถูกใจ เสร็จแล้วก็นับถือบอกเฮ้ยพี่เป็นพี่เป็นพี่เป็นพี่หนูนะหนูได้แฟนฝรั่งที่นี่ พี่มากินเลยมีกินข้าวอยากกินที่ไหนนะโกรธ ผมก็ต้องไปวันไหนไม่เห็นเขาก็โทรศัพท์มาให้ไปกินทานข้าวก็ไปอยู่ เจ็ดแปด วันกับสิบวันละมั้งช่วงนั้น แล้วก็ได้กินข้าวทุกวันไอ้หม้อข้าวที่ซื้อไว้ก็วางไว้ครับพี่พี่สาวใจดีคนสุพรรณบุรีนะครับใจดีมากแล้วก็โทรศัพท์ติดต่อกัน ก็ด้วยความมีพระคุณน่ะที่ให้ผมได้มีข้าวปลากินทั้งๆที่เธอก็มีร้านอาหารที่จะต้องเก็บสตังค์แล้วก็ไม่เก็บฮะ ไม่เก็บเหมือนกับผมคนตกทุกข์ได้ยากอะไรอย่างเนี้ยไปขอทานเขากินที่จริงไม่ใช่คุยกันถูกคอเป็นคนไทยด้วยกันเป็นคนสุพรรณแล้วก็รักกันเพิ่งเจอกันก็ถูกชะตากันนี่นี่เล่าให้ฟัง วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ขึ้นหัวอย่างนี้ อ่านิติสงคราม นิติสงครามยุบเพื่อไทย หลายคนบอกมึงยุบเพื่อไทย ยุบก้าวไกลเอาเอาเอายุบเพื่อไทยแล้วกัน ตั้งพรรคใหม่ เขาเขามีอยู่แล้วแต่เขาไม่บอกใคร ผมก็เลยยุเลยผมบอกเอางี้โลโก้ใส่แม่งรูป พี่แมวเลยรูปพี่โทนี่เลยรูปทักษิณใส่ดูที่มันจะว่าไงมีสิทธิ์ ตั้งแม่งเลยชื่อพรรคทักษิณทักษิณปาร์ตี้เอาไหมล่ะ เอาไงเอากัน ธรรมะสู้อธรรมระยำจริงๆเผด็จการ ฉะนั้นข่าวที่คนเขียนวิเคราะห์ไปเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ มีไม่กี่พรรคที่มีข่าวว่าตกเป็นเป้าหมายของการยุบพรรคทางการเมือง หนึ่งคือพรรคเพื่อไทยสองคือก้าวไกล การยุบพรรคการเมืองไม่ใช่เรื่อง ไม่ไม่ใช่เรื่องปกติ ในการเมืองแต่เกิดขึ้นปกติในวงล้อการเมืองในรอบสิบปีหลังมานี้ ถูกยกเป็นนิติสงคราม ที่มีผู้อำนาจผู้มีอำนาจใช้องค์กรอิสระทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมือง แต่แล้วหลังจาก แต่แล้วหลังมีประสบการณ์จากการยุบพรรคอย่างเช่นยุบไทยรักษาชาติทำให้พรรคเครือข่ายทักษิณแพ้เกม ในการแตกแบงค์พัน เป็นแบงค์ร้อยพลาดเป้าสสเป็นจำนวนมากในการเลือกตั้ง เมื่อ ยี่สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลักให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ตกเป็นฝ่ายค้าน ทั้งๆที่ได้สสมากที่สุดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนนะ ส่งไม่ครบทุกเขตด้วยเพราะ เพราะ เว้นไว้สำหรับไทยรักษาชาติแต่ไทยรักษาชาติ ก็ถูกยุบ นี่นิติสงครามนะครับ เก็บบทเรียนที่พรรคทักษิณ ผ่านการยุบมาแล้วสามรอบจากรอบจากสามพรรคการเมือง มีทั้งไทยรักไทย มีทั้งพรรคพลังประชาชนตอนนั้นคุณสมัครสุนทรเวชเป็นหัวหน้าพรรคและไทยรักษาชาติ เอาสามพรรคนี้มาเป็นตัวตั้ง แล้วเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยการจดทะเบียนตั้งพรรคการเมืองสำรองไว้ หลังจากถ้ามีอุบัติเหตุ ท่านทั้งหลายต้องไม่ลืมนะครับผมเล่าการเมืองตรงนี้ให้ฟังนิดนึง ต้องไม่ลืมว่าก่อนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ในเกมแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อย เรียกว่าเคยมีอีกครั้งหนึ่งที่พรรคที่มีสถานะเป็นพรรคการเมืองแล้วแต่ถูกแช่แข็ง เก็บไว้ในเซฟหลังจากการเกิดขึ้นของพรรคไทยรักษาชาติฉะนั้นหากเกิดเหตุที่ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องตกอยู่ในจุดเสี่ยงยุบพรรค จะมีการสับสวิตช์ไปอยู่พรรคใหม่ทันที ไม่รอให้การเกิดยุบพรรคขึ้นก่อน เวลานี้มันเกิดข่าวลือมากมายพี่โทนี่ก็รู้ พี่โทนี่วุฒิซ้ำ ท่านเล่นการเมืองท่านรู้ ท่านรู้วงในท่านก็รู้ว่าใครกำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่แบบ กัมพูชาโมเดล มีทั้งข่าวลือมีทั้งข่าวปล่อยบนกระดานการเมืองเรื่องการยุบพรรค แหล่งข่าวระดับแกนนำพรรคเพื่อไทยเขาสรุปบทเรียนเขาบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าเราเคยมีบทเรียนจากการยุบพรรคไทยรักษาชาติตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลา สามสี่ อาทิตย์สั่งยุบพรรคโดยไม่มีการไต่สวนพยาน เราเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์ ที่ไม่มีการไต่สวนพยานเกิดขึ้นในการจะยุบพรรคเพื่อไทย หรือพรรคก้าวไกลก็แล้วแต่ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันไม่ยุบกูไม่ยุบกูไม่ได้ผิดอะไร เหมือนกับอนาคตใหม่ปิยบุตรพูดโอ้ยบุญรวี พี่บุญรวีเขาไม่ยุบหรอกผมเนี่ยแน่นกฎหมายแน่น แล้วรู้ไอ้ผมตอนนั้นก็รอเป็นสสอันดับที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เขาตัดเปรี้ยงห้าสิบคนผม เจ็ดหมื่นสองพัน ไอ้ เจ็ดหมื่นกว่าคะแนนมากกว่าไอ้เต้มากกว่าไอ้บูลแม่งโยนลงน้ำช่างแม่ง ผมก็ไม่ได้สนใจ ทุกครั้งนะครับที่มีการยุบพรรคท่านผู้ชม จะต้องมีการไต่สวนพยาน ฉะนั้นถ้าในอนาคตการไต่สวนพยานคนสุดท้ายเมื่อไรก็เริ่มเข้าเขาจะยุบพรรค เขาบอกถึงตอนนั้นเราจะย้ายไปให้หมดไปอยู่พรรคใหม่ นะที่เตรียมไว้แล้วอาจจะชื่อพรรคทักษิณก็ได้ดูสิมันจะว่าไง มีสิทธิ์ตั้ง มีสิทธิ์ตั้งครับชื่อไหนก็ได้ แม้ว่าการตัดสินใจยุบพรรคจะเกิดขึ้นหลังจากมีพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งแล้วก็ตาม แต่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ย้ายพรรคได้ในสามสิบวันนะครับ เป็นกติกาหลังจากการยุบสภา พรรคเพื่อไทยจึงไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวฟังไว้ด้วยคสช.ไม่กลัวเออมึงเอาสิเอากับแมวสินะ ถ้าถูกยุบพรรคเตรียมพร้อมไว้แล้วนี่แหล่งข่าวบอกผมนะแฟนคลับอย่าลงอย่าลงทัวร์ใจเย็นๆนะถ้าย้อนไปสามธันวา สามธันวาเมื่อต้นเดือนเนี่ย ดร.ทักษิณกองเชียร์เพื่อไทยระดับตัวพ่อก็โพสต์เฟซบุ๊กเรื่องข่าวลือยุบพรรคเพื่อไทยยุบพรรคก้าวไกลพูดถึงการพัวพันครอบครองไอ้ครอบงำพรรคการเมือง เวลานี้ก็มีการปล่อยข่าวว่าพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลจะโดนยุบโดยอ้างว่าทักษิณบอกว่าอ้างว่าผมเนี่ย ผมคือตัวคุณทักษิณเนี่ยไปสนับสนุนขบวนการล้มเจ้าบ้าง ไปอ้างว่ามีเงินไหลจากต่างประเทศมาบ้าง มาสู่ขบวนการบ้างพาดพิงถึงผมว่าผมเป็นคนทำผมเลยต้องขออนุญาตมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังว่าถ้าใครมีหลักฐานว่าผมโอนเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโอนเงินเข้าไปสู่ระบบการล้มเจ้าขบวนการล้มเจ้า ผมจะให้รางวัลอย่างงาม เพราะไม่มีทาง ไม่มีทาง และผมไม่เคยโอนเงินไม่ว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นลำพังทำมาหากินและไว้ใช้ในใช้ในต่างประเทศก็หนักหนาแล้ว เพราะอยู่ต่างประเทศมันใช้ตังค์เยอะนะ นะ แล้วจะโอนมาทำอะไร ทักษิณบอกเฮ้ยกูจะโอนไปทำหาอะไรนี่พูดภาษาผมนะ เรื่องราวของคุณทักษิณเนี่ย เขานำไปโยงเรื่องการยุบพรรคเพื่อไทยอีกหลายอย่าง อย่างเช่นคลิปวิดีโอคอลข้ามประเทศของทักษิณคุยหยอกล้อกับกลุ่มสสอุบล กลุ่มสสอุบลราชธานีของเกรียง กันตินันรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเขายกขบวนไปฉลองวันเกิด หัวหน้ากลุ่มที่บ้านเฮียเพ้งพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลเมื่อวันที่สิบสองตุลา หลายกี่เดือนนะสองสามเดือนที่ผ่านมาปัญหาที่ท้ายคลิปครับ ทักษิณเขาบอกว่าผมมีหลายแนวทางรับรองว่าแต่ละแนวทางเนี่ยสสที่คิดจะออกรับตังค์เข้ามาแล้ว ต้องเอาตังค์ไปคืน เที่ยวนี้ต้องชนะแบบแลนสไลด์ เพราะว่าชนะธรรมดามันไม่ให้เป็นรัฐบาลหรอก ถ้าแลนสไลด์มันไม่กล้าเป็นรัฐบาล ต้องเอาแลนสไลด์ชนิดที่ไม่กล้าเป็นรัฐบาล <laughs> ยินดีด้วย ยังไงก็แบ่งให้พรรครวมใจไทยบ้าง จะไปยืนเคียงข้างกับเพื่อไทย แบ่งมาบ้าง ยังไงก็ยกสถานะ ให้บุญรวีเป็นดาวฤกษ์ แล้วไปตีเมืองด้วยกัน เพราะเรายืนอยู่ฝั่งประชาธิปไตยด้วยกันนะครับ จะแลนสไลด์ยังไงผมไม่ต้องการแลนสไลด์หรอกครับ เพราะทำการเมืองตามกติกา ทำแบบเบี้ยน้อยแล้วก็หอยเล็กแค่นั้นเองแต่ขอให้พี่น้องทั้งหลาย อยากจะใช้บริการบุญรวี แบ่งคะแนนมาบ้างทุกบ้านที่ฟังรายการและช่วยหาเสียงด้วย และก็ช่วยบริจาคด้วยเอาซื้อเบต้ากลูแคนไปอย่างน้อยก็แบ่งให้ขวดละห้าร้อย ห้าร้อยจะเอาไปวางกับ กกตเขา ทีนี้ ทีนี้ ไอ้ตรงเนี้ยที่ทักษิณพูดอย่างเงี้ยมันก็เปิดช่อง ให้นักร้องทั้งหลายอย่างสนธิยานสวัสดี อ่าแล้วก็ไปร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทย ก่อนก็มีประเด็นอย่างหนึ่งที่ นายกทักษิณไปสนับสนุนเขาบอกไปสนับสนุนผู้สมัครพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งนายกอบจ ที่ที่ไหนที่เชียงใหม่ใช่ไหมเสกองก็เรื่องไร้สาระทั้งนั้นไอ้ณัฐพรโตประยูรอย่างเงี้ย นักร้อง นะ แล้วก็ ไร้สาระไร้สาระนะผมบอกว่าไร้สาระ แต่ไอ้ไร้สาระเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ ไร้สาระของพวกเรานะ แต่มันไม่ไร้สาระของพวกเขา ไม่ไร้สาระของพวกเขาเขาบอกเฮ้ยมันมีสาระที่จะยุบมึงได้ก็แล้วกัน ประกอบกับเขาเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่เขาจะบอกว่าที่เขาเคยบอกว่าเยี่ยวต้องสะเด็ดน้ำเวลานี้เขายังเยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำเขายังไม่ไปผมถึงหวังว่ายังไงเขาก็ยังไม่ไป รอดูสิงหาปีหน้า สิงหาปีหน้าแม่งครบครบแปดปีที่คุณจะนั่งตำแหน่งนายก แม้กระทั่ง รองนายกวิษณุก็บอกว่า เลือกแปะไปตอนไหนผมก็ไปตอนนั้นแต่แต่อีจะไปอยู่กับทักษิณต่อเปล่าไม่รู้นะ อีทำนายทายทักตามประสานักกฎหมายว่าเฮ้ยมันมันน่าจะครบสี่ปี หรือว่ามีคนร้องไปศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญจะเอาด้วยไหมไม่เอาด้วยไหมจะเอาแบบศิระไหมเอออันนี้ปรบมือให้นะที่ตัดสินเรื่องศิระเนี่ย ผมไม่ได้คุยมากกับข่าววันนี้ศิระเยอะครับ ก็มันโดนอยู่แล้วล่ะ แต่ต้องทำหน้าที่นะกกต คุณต้องฟ้องเอาเงินคืนมาหมดเพราะรู้อยู่แล้วไม่มีสิทธิ์สมัครสส ไม่มีสิทธิ์สมัครสสต้องเอาเงินคืนมาหมด เงินเดือนคืนให้หมด จ่ายเงินค่าเลือกตั้งด้วยนี่คือความถูกต้องความยุติธรรมที่มันจะต้องเกิดขึ้น ว่ากันตามบทครับว่ากันตามกฎหมายฉะนั้นประยุทธ์เนี่ยสิงหาปีหน้าเนี่ย มันครบแปดปี หลายคนบอกเฮ้ยมันยังไม่ครบต้องอีกต้องอยู่นู่นถึงหกเจ็ดหกแปดห้าแน่นู่นก็แล้วแต่ แล้วแต่ ผลสุดท้ายก็จะส่งศาลรัฐธรรมนูญ ในขณะที่เพื่อไทยแลนด์สไลด์ก้าวไกลแลนด์สไลด์เสรีรวมไทยแลนด์สไลด์และจะมีอีกพรรคหนึ่งรวมใจไทยอาจจะอาจจะ a little landslide เล็กๆครับ เล็กๆอาจจะมีบ้าง อาจจะมีบ้าง มันก็ยังไม่ยุบหรอกครับ นะเมื่อเขายังไม่แลนด์สไลด์ แต่ก็อุตส่าห์ให้ทำโพลมานะบอกโอ้ยประยุทธ์เนี่ยอันดับหนึ่งดีที่สุดจุรินทร์อันดับสองดีที่สุดคือผมอ่านข่าวไปเนี่ยต้อง คือเวลาต้องเตรียมกระโถนไว้ตรงนี้นะ นะบางทีมันมันต้องเสียมารยาท มันจะอ้วกจะเอิกมั่งบางทีไม่ได้เป็นหวัดก็อ้วกครับ ห้าม เออ การบ้านการเมืองเป็นอย่างเงี้ย ฉะนั้นนิติสงครามมันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้วท่านผู้ชมท่านไม่รู้หรอกแต่ลึกๆเนี่ย ผมแอบไปได้ยิน เพราะการจัดทำข่าวไม่ใช่ผมมานั่งอยู่คนเดียวผมก็มีทีมงานของผม นะเข้าไปล้วงลึกเข้าไป ไปไปไปสืบจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ว่าเขาจะดำเนินการยังไงเขาแพ้ไม่ได้ก็แล้วกัน นะเขาจะทำการเมืองบ้านเราไม่ใช่ประชาธิปไตยสายเสรีหรือสากลเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆ ที่เขาเรียกไทยๆนั่นแหละคือระบอบประยุทธ์ที่เราเรียกกันทุกวันเนี้ยเขาก็จะสานต่ออย่างนี้ครับเขาจะสานต่ออย่างนี้ ฉะนั้นท่านไปคิดกันช่วยผมคิดช่วยผมคิด นะฉะนั้นวันนี้เราเอาเรื่องนิติสงครามมา เพื่อที่จะบอกว่าทางเดินของการเมืองมันกำลังจะเป็นอย่างนี้เป็นหรือไม่ไม่รู้ อาจจะไม่เป็นก็ได้ เพราะรายการบุญรวีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุญรวีตีข่าวหรือรายการข่าวทะลุไมค์ มันเป็นรายการประชาธิปไตยครับผมคิดได้ท่านก็คิดได้ผมคิดถูกท่านก็คิดถูก ผมคิดนี่อย่างนี้ท่านก็คิดไม่เหมือนปกติธรรมดาอย่าโกรธกันขออย่าใช้คำหยาบก็แล้วกัน ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุน ไอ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 เบต้ากลูแคนซึ่งมันสร้างภูมิต้านทานในครอบครัวได้ ขอบพระคุณจริงๆมันได้ผลได้คุณค่าจริงๆอย่างที่พูดกันทุกวันขอบพระคุณจริงๆครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม